ดูความสวยของดอกไม้และบ้าน บ้านที่เป็นระเบียงไม้ยื่นออกมา สวยเนาะ แล้วก็นี่หลังนี้ก็เป็นระเบียงไม้ หลังนู้นก็ระเบียงไม้คือกัน บ้านอยู่บนภูเขา มีหมอกขึ้นจากภูเขา สวยๆ วันนี้เราจะพักอยู่โรงแรมตรงนี้จ้ะ หลังสีแดงนี่ ทางด้านข้างก็เป็นภูเขาที่มีหมอกลอยขึ้นเต็มเลยจ้ะ รีวิวห้องพัก อันนี้เราขึ้นมาจากทางนี้ อันนี้เป็นห้องโถงทางเดินมา เขาก็ปูพรมซะสวยเลย แล้วเราเข้าไปในห้อง โอ้ยจนไม่อยากใส่รองเท้าเข้าไปถอดไว้หน้าห้องแล้วกัน กว้างมากจ้ะ คืนละ 1,300 ใช่ไหมเอ่ย เออ แกว่างั้นแหละ 1,300 โครน ห้องน้ำใหญ่โตอุอา ที่อาบน้ำตรงนี้ ตรงทางเข้าก็มีตู้ให้ใส่เสื้อผ้าจ้ะ ก็มีเตียงให้ โอ้ย อย่างน่ารักเลย <laughs> ผ้าห่มอย่างน่ารักเลย ภาพวาด มุมนี้ก็มองเห็นทางด้านหน้า ไปดูด้านข้าง เสียดาย ตึกบัง ก็มองเห็นภูเขาอยู่จ้ะ นู่น ภูเขาอยู่นู่น มีกาต้มน้ำร้อนให้ เผื่อหิวดึกๆ ต้มมาม่า เราหอบมาม่ามาด้วย ห้องกว้างมากๆจ้ะ มีโซฟานั่งดูทีวี ประมาณนี้จ้ะห้องพัก เลยจะอยู่ต่ออีกคืนหนึ่ง อยู่ที่ออสเตรียต่ออีกหนึ่งคืนจ้ะ แล้วค่อยกลับไปนอนค้างที่เยอรมันสักหนึ่งคืน เพราะว่าเราขับรถไปสวีเดนเลยคงจะไม่ไหว เราก็เลยจะต้องไปพักอยู่ที่เยอรมันคืนหนึ่งจ้ะ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่สวีเดน ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า